นะครับ อึ๊บปะ นะ รอสักครู่นะ <coughs> รอสักครู่นะครับ ประมาณนี้ รอล็อกอินแป๊บนึงนะครับ อ๋อ กดผิด กดผิด ผิด แอดแอมกดผิดอะ <laughs> โอ้ย อยู่ที่นี่ ว้าว โอเค อือฮึ อัปเดตนานเหลือเกินนะครับ ครับ รอสักครู่นะ <coughs> นะครับ วันนี้เราจะมาเล่น Identity V กันนะทุกคน เพราะฉะนั้นก็ช่วยกันด้วยนิดนึง ฝากติดตามกันด้วยนะ ใครผ่านมาเห็นนะครับ อืมฮึ อีกาค่อนข้างไม่สนใจ อือฮึ นะครับผม เปิดปอ เกลือ <coughs> ปอนี่จะเกลือปะนี้ โอ้เกลือ เล่นอะไรดีกันทุกคนเล่นอะไรดีเล่นอะไรดีนะเล่นอะไรดี มีตัวละครนิดเดียวแหละ แต่ว่าอยากเล่นเยอะ อืม เล่นอะไรดีนะ เล่นอะไรดีวะเนี่ย นี่เล่นนักกีตวิทยาไหมอะ <coughs> น่าสนใจนะครับ นักกีตวิทยาก็ได้ <coughs> เอ้ยเล่นอาชีก่อนดีกว่าไหม <coughs> วันนี้จะต้องไป ช่วยคาถาสำเร็จ มีสัตว์เลี้ยงไหมตัวฉัน มี แต่แค่ไม่ได้ใส่ <coughs> อะฮัม <coughs> อะแฮมนะครับ <coughs> นะครับ หมาหมาหมาเหมียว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  รู้หรือยังว่าเขาไม่รัก รู้หรือยังว่าเขาหายไป รู้หรือยังว่าเขาไม่ใช่คน เดี๋ยวนะเนี่ย เออ ขอ ฉันคิดไปเองว่า ว้าย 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 ทุกคนขอโทษด้วยนะ พอดีเหมือนเน็ตจะ ปล่อยหนูไป ปล่อยหนูเถิด หนึ่ง ไม่ได้เล่นนาน มันหันเร็วไปปะ เออ มันหันเร็วไปนะอันเนี้ย ก็เหมือน ทำไงไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้ ทำไง ทำไง ว้าย แหลกครับ แหลก แหลกครับ แหลก ช่างแต่งศพ ฉันขอโทษด้วยนะ <coughs> เออ ฉันขอโทษด้วยนะครับ ผมขอโทษด้วย ฉันไปละ ฉันลากไป ช่างแต่งศพ ช่างแต่งหน้า ฉันมาสั่งช่างแต่งหน้า คุณหมอ คุณหมอช่วยฉันด้วย หมอ <coughs> ฮิวฉันทีค่ะ ช่วยหนูด้วย ช่วยหนูด้วย หมอทำหน้าที่ดีมาก อือหือ ขึ้นไปเยอะละ เลย ชายไม่มอย โอ้ย อึ๊บ ชิบหาย กัด เออ ออกเองเลยเหรอ สวัสดีกับผู้ติดตามหนึ่งคนด้วยนะครับ โอ้ ดู ไม่ใช่ผู้ติดตาม sorry sorry ผู้ผิดครับ ผู้ชมหนึ่งคนด้วยนะครับ เน็ตปิงปิงค้างๆ เล่นต่อหรือเล่นอะไร <coughs> เล่นต่อนะ แต่เล่นอะไรดี เล่นลูก้า เล่นลูก้า เราจะมีวาสนาและสกินทองแบบจำสกินทองลูกแก้วกับเขาบ้างเนี่ย แล้วเขาคิดว่าผมจะมีวาสนาไหม โอ๊ย กดโดน เอ้ย เล่นนักอุตุนิยมวิทยาดีกว่า นะครับ ไม่กล้าเล่นตัวอื่นเพราะว่ามันเจอเกรด เพราะฉะนั้นก็ นะ ตามสภาพที่เจอ ไม่โวซีโกเด ไม่โวเดโก ลูปนรกอะ <coughs> ยินดีต้อนรับสู่ลูปนรกนะครับ มีเครื่องปั่นไหมอะ ไม่มี ต้องไปปั่นตรงนู้น ปกตินะ อันนี้คือปกติแล้วนะ แล้วคือมาตรงนี้ ขอบคุณครับ โอ้โห มันเห็นกูด้วย เดี๋ยวนะ แล้วล่อใส่ใคร ล่อใส่กู ขอบคุณ ปล่อยให้ล่อไปนะ นะครับ รอสักครู่ เฮ้ย เมื่อกี้อาจจะหลุดพูดคำหยาบก็ขอโทษด้วยนะครับ ขออภัยอย่างสูง ขอโทษ อาจจะมีคำหยาบ เพราะฉะนั้นนะคะ ไม่อยากฟังก็ปิดได้เลยนะครับผม กลับมาแล้ว เดินไม่ได้ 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 ทำไมถึงเดินไม่ได้นะ เพราะอะไรกันนะ ปั่นเครื่องต่อเถอะฉัน ช่วยเอง <coughs> ช่วยเองไม่ติงนัง ไม่ติงนังนะ <coughs> อีโก้ จะเป็นสิ่งที่ดี หรือว่าโอ้ยโอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เมื่อกี้ทำไมเมื่อกี้มันเห็นมีคนที่เราช่วย โอ้ ตัวฉัน โอ้ ตัวฉัน โอ้ ไม่ได้ด่าฉันนี่ โอ้ย โอ้ย ทุกคน แหลก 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 น่าจะแหลก แหลกอะไรสักอย่าง แหลกหนวดนี่แหละ น่าจะแหลกหนวดนี่แหละ แหลกอะไรสักอย่าง คือแหลกหนวดนี่แหละครับ อะไรได้ แหลกหนวดนี่แหละ อะไร อะไรนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมไอ้นี่ให้นะ เออ เจ็บมาก บอกให้ฮิวตัวเองด้วย ปั่นไป ใช้มีดคิวได้เลยนะ ใช้มีดคิวนี่คือเห็น เนี่ยทุกคนมันแหลกอะ เห็นไหม โอเค ตอนนี้ฮิวได้ โอ้ยทุกคนเราเหลือหนึ่งเครื่องแล้วคือ หาหลุม หลุมอย่างเดียว หลุมอย่างหลอดไวอันบอดี้ Body Security นะครับ แล้วคือไงอีกาขึ้นหัวเพราะจะไม่ได้แตะเครื่อง กูไม่โดนค่ะ Alone for me เฉียด โอ้ยนิดเดียว ก็น่าจะ สะดุดมากค่ะ ทำอะไร เดี๋ยวค่ะ นี่คือนี่คิดว่ามันไม่เห็นแล้วนะ นี่คิดว่ามันไม่เห็นแล้วนะ ไม่เห็นแล้วก็บ้าแล้วพี่ ไม่แพ้อีกแล้วอ่ะ ไม่ได้เล่นนานมือตกอ่ะ ไม่ได้เล่นนานมือตกซะแล้ว ไม่มีวันใด ที่ต้องการ ยังต้องการ สลาย อย่างก็หนึ่งนะคะ มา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 ทุกคนมาแวะ ก่อนไปก็แวะหน่อยนะ <coughs> สวัสดีนะสกอ What the hell? คือไอแอมมองไม่เห็นอะไอแอมมองไม่เห็น ไอแอมมองไม่เห็นนะขอ <laughs> ก็ต้องจบกันแค่นี้นะ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะคะ